เหตุผล บิทคอยน์เป็นที่หนึ่งในใจของ Elon Musk นะครับ เพราะอะไรนะครับ ทำไม Elon Musk ถึง ใช้กลยุทธ์ในการให้บิทคอยน์ มาเป็นเครื่องมือในการซื้อขาย รถยี่ห้อเทสลาเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ และเป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ ไม่ได้เอามาจากที่อื่นใดอันใดนะครับ แต่ก็จะมี ข้อมูลที่อิงพื้นฐานของ Blockchain นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพการชำระเงินนะครับ Payment ที่ Tesla เนี่ยได้ลงเอาไว้นะครับ ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อทำให้คนที่เข้ามาชำระเนี่ยไม่ไปชำระผิดกระเป๋านะครับ Elon Musk ทำไมไว้ใจบิทคอยน์มากขนาดนั้นนะครับ ยอมแม้กระทั่งนะครับ ประกาศในโลกของ Twitter นะครับ ว่า Bitcoin เนี่ยเขาเข้าซื้อแล้วนะครับ ก็เข้าซื้อเนี่ย ประมาณนะครับ 45,000 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ เป็นการลงทุนของบริษัทอย่างหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาลงทุนใน Bitcoin ทำไม Elon Musk ถึง ยอมนะครับ ให้คนอื่นด่านะ มีผลเสียด้วยกับกลุ่มพวกกลต.ต่างๆที่เข้ามา บอกว่า Elon Musk เนี่ย บิดเบือนและแทรกแซงนะครับ หยุดการกระทำทุกอย่างไม่งั้นจะโดนปลดจาก CEO ของบริษัท Tesla และ SpaceX อย่างแน่นอน Elon Musk ทำไมเชื่ออย่างนั้น Elon Musk ดัน Dogecoin ด้วยนะครับ Elon Musk ดัน Bitcoin นะครับ บอก Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่เขาชอบอย่างหนึ่งนะ แต่ Dogecoin เขาชอบมากกว่าครับ ทำไมนะครับ เข้าไปยุ่งกับ Bitcoin ไปพัวพันกับ Bitcoin ซึ่งอันเนี้ยเป็น อีกเหตุผลหนึ่งที่ ต้องใช้เวลาดูกันยาวๆนะครับ ว่าทำไม Elon Musk ถึงเข้าไปทุ่มอยู่กับ Bitcoin ขนาดนั้น ยอมนะครับ แม้กระทั่ง โดนพวก ที่เป็นฝั่งของพวกเล่น กระดานเทรดนะครับ หรือว่าพวก กองทุนต่างๆเนี่ย ปั่นป่วนหุ้นนะ อย่าง เทสลาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ราคาร่วง เนี่ยลดไปถึง 20% เลยทีเดียวนะครับณวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับผมได้หาข้อมูลมาประมาณนี้นะครับน่าจะมีการอัปเดต เรื่องของราคาของหุ้นของ Tesla นะครับ แล้วก็ในหลายๆส่วนนะครับ ทำไม Elon Musk ถึงได้สนับสนุน Bitcoin อย่างนั้นนะครับ อันเนี้ยผมใช้มุมมองจากการ เรื่องของ Bitcoin ด้วยนะครับ เรื่องของ Benefit นะครับข้อดีของ Bitcoin นะครับเอามาผนวกกับ ระบบของ Tesla นะครับการตลาดของ Tesla ผมแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ประเด็นด้วยกันนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ยน่าสนใจนะครับเรื่องของการเสียภาษี นะครับ Bitcoin เนี่ย นะครับ เป็นตัวแปรอย่างหนึ่งนะในการหลีกเลี่ยงภาษีนะครับ แน่นอนนะครับ รถมัน ของมันแพงนะครับ ของมันราคาแพงนะครับรถเทสลาเนี่ยนะครับถ้าจะซื้อ1คันก็ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ครับจำนวนเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้า เป็น ยิ่ง เป็นกฎนะครับกฎหมายของประเทศต่างๆนะครับ ก็จะเสียภาษีในการซื้อรถเทสลาเนี่ยไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเทสลาเนี่ยเลือกบิทคอยน์ มาเป็น อีก payment หนึ่ง อันนี้ก็น่าคิดนะครับว่า ราคา เรื่องของการหลบเลี่ยงภาษีนะครับ ผมว่าน่า จะพอสมควรเลย นะครับสมมุติว่ารถเทสลาเนี่ยประกาศในอเมริการาคาหนึ่งสมมุติ 800,000 บาทนะครับถ้าเกิด ผมสั่งซื้อออนไลน์นะครับจากตรงนั้นนะครับในอเมริกาผมก็อาจจะเสีย 800,000 บาทก็ได้นะครับ น่าคิดนะครับว่าเรื่องของภาษีก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าอย่างเราในประเทศไทยจะซื้อรถเบนซ์ ก็ต้องเสียภาษีเยอะใช่ไหมครับให้กับภาครัฐรัฐเก็บภาษีเยอะทำให้รถเบนซ์เนี่ย ในประเทศไทยมีราคาแพงนะครับแต่เยอรมันเนี่ยราคาถูก แทบจะใช้กันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลยโหอิจฉามากๆเลยนะครับเห็นรถเบนซ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นอีกโจทย์ของเทสลาก็ได้นะครับที่ เทสลาอยากให้คนเนี่ย เข้าถึงนะครับในราคาในตลาดอย่างเป็นธรรม เป็นไปได้นะครับ ในส่วนที่2นะครับคือการแข่งขันรถยนต์เนี่ย ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามีการแข่งขันสูงขึ้นทุกปี Honda Toyota รถอื่นๆนะในญี่ปุ่นในจีนก็ เริ่มลุกตลาดประเภทนี้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่แน่ว่าการจ่ายบิทคอยน์เนี่ยอาจจะทำให้เทสลาได้เปรียบจีนก็ได้นะครับเพราะจีนไม่รับบิทคอยน์เนี่ยรับแต่ stable coin นะครับฉะนั้นคนจีนพอจะซื้อรถอะไรพวกนี้ก็ต้องเสียภาษีให้กับรัฐเนี่ยมากพอสมควรเลย ครับเทสลาอาจจะเป็น โจทย์อย่างหนึ่งนะครับในการ ให้คนเลือกนะครับ ในการเข้าถึงรถมากยิ่งขึ้นนะครับและใน ความได้เปรียบนะครับในการแข่งขันมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะครับในส่วนที่3คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ Bitcoin คือไม่มีเอกสารอะไรที่มายุ่งยากนะครับ ผมก็จะซื้อรถคันหนึ่งนะครับเมื่อประมาณปีหรือ2ปีที่แล้วเนี่ย ผมใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ผมกว่าจะได้ครอบครองรถนะครับต้องดำเนินเรื่องการเอกสารการซื้อ การ เขาเรียกว่า กระบวนการผ่านธนาคารการผ่อนนะครับการดาวอย่างเงี้ย มันยุ่งยากมากๆเลยแต่ถ้าเกิดซื้อด้วยบิทคอยน์ มันจะง่ายกว่าหรือเปล่า ตรงเนี้ยนะครับเทสลาเนี่ย หัวคิดมันดีนะครับ อาจจะดีก็ได้นะครับซื้อตรงผ่านบริษัทคู่ไปเลยจบไปเลยนะครับ ในส่วนที่4นะครับบางประเทศไม่สามารถเข้าระบบ payment ได้นะครับหรือไม่สามารถเข้าระบบ ถึงระบบการเงินได้คนรวย อาจจะไปอยู่บางพื้นที่ที่ความเจริญเข้าไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับถ้าเทสลาสั่ง ได้ระดับ worldwide โดยผ่าน Bitcoin ก็ไม่แน่นะครับถ้า Bitcoin เนี่ยเปิดระบบนะครับที่จะสั่งจองข้ามประเทศถึงขนาดนั้น ก็ไม่แน่นะครับ น่าสนใจนะน่าสนใจมากๆเลย5คือ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับเนื่องจากเทสลายังไม่มีฐานการผลิตทั่วโลกนะครับ การที่รถเทสลาจะมีฐานการผลิตนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลาอย่างน้อยปี 2030 นะครับเทสลาถึงจะมีฐานการผลิตทั่วโลกซึ่งตอนนี้ ผมบอกอย่างเดียวเทสลามาบุกมาจีนบุกมาอินโดก็แย่แล้วนะครับถ้าไปแอฟริกาไปอะไรอีก โอ้โห ลำบากนะครับฉะนั้นถ้าเกิดจ่ายบิทคอยน์อาจจะลดต้นทุน cost บางอย่างนะครับ ของคนที่ต้องการรถเทสลามาขับก็เป็นไปได้ นะครับฉะนั้นเราเสนอไว้5อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเสียภาษีนะครับ2การแข่งขันนะครับเพิ่มสูงขึ้นทุกปีทำให้คนเนี่ย ที่ เล่นบิทคอยน์หรืออยู่ในกลุ่ม เป็นนักธุรกิจในกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเข้ามาติดใจกับเทสลาก็เป็นไปได้ นะครับในส่วนที่3คือ ไม่มีเอกสารยุ่งยากนะครับดาวอะไรพวกนี้นะครับ ช่างมันเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อเต็มใครอยากจะอะไรซื้อเลยนะครับ4คือบางประเทศไม่สามารถเข้าถึงระบบการเงินของธนาคารได้ นะครับ ก็ บิทคอยน์อาจจะเข้ามา แบบ worldwide ดีกว่าธนาคาร ก็เป็นไปได้นะครับ 5 คือ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ เนื่องจากเทสลาเนี่ย ไม่มีฐานการผลิตทั่วโลกนะครับ จะขยายฐานการผลิตนะครับ ก็คงไม่ทัน คงมีคนเนี่ยต้องการเทสลาอยู่แล้วนะครับ งั้นวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ บิทคอยน์นะครับ โลกของบิทคอยน์ในทุกสัปดาห์เลยทันทีเดียวนะครับ เรามี 3 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube สามารถที่จะติดตามเราได้ใต้โพสต์นี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ และสุดท้ายนี้ ก็ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา นะครับ มากยิ่งขึ้นด้วย และเราขอฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมด้วย